อีป้า มื้ออื่นที่เลขออก ข่อยสิพาไปขอเลข
ไปขอใส่
ในป่า ป่า
เอาป้า
แต่ว่าเดี๋ยวแต่งออกก่อนขันห้าขันห้าเจ้าถือกองเขา มันต้องให้มีพวกมันนี่แป้งเขาสิไปทา ขันห้าเออ มีบักฮุงมีปลาแดก เออ มีน้ำปลามีดอกไม้
ไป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 
เอาแม่นๆเลยงวดนี่ เอ้ยงวดก่อนนี่ ข่อยเสียย้อนกับแก่หลายคัก
เอาแก้มือแก้ตัวแก้ตัวเอางวดนี้เอางวดนี้
เข้ากับหยังอ๋อคือปวดท้องจริง มีคน คือบ่มีคน ท้องบ่ดีเลยเว้ย มีคนเห็นบ่เนาะ เอานี่เด้อ
โอ้ยว่าสิไปป่านี่เอานี่เป็นหยังนี่ข้างวัดนี่เอาบ่
โอ้นี่เดี๋ยวศาลาเห็นศาลาแล้วเอาไป
ต้นไม้ใหญ่ก็มีนั่นต้นไม้ใหญ่ก็มี ไปข้างวัดเลย
เดี๋ยวเลขนะ
เอานี่ล่ะแม่ป้าเอานี่เลย
เห็นต้นมะขามตัวนั้นไปไปไป
นี่ ข้างกำแพงวัด
กำแพงวัดเนี่ย
เออ
เอาไปปูสายไปด้วยเดี๋ยว
ว้ายโอ้
เอาหาลงกัน
โอ้ยมันเป็นตาสักสีแท้ ข่อยมาลวกนั่น นี่ล่ะเห็นโตสีเลยเห็นโตจังสีเลย ขันหาไปเลยขันหาไปเลย โอ้ย โอ้ยงวดนี้มาขอสามโตตรงๆเลยเด้อพระอินทร์พระพรหมเอ้ยเออโอ้ยเป็นเห็นเป็นโตปะนะทาแป้งทาแป้งคุณเห็นเป็นโตปะนะ
แป้งแป้ง
ทาแป้ง
แป้ง
เอาทาแป้งบ่
ข่อยมามันท่าเอา เอาเขาไปท่าเรียกว่าแม่นติท่านบอกให้ท่าแป้งแล้วก็ท่ากระควางตัวน่ะ
โอ้ยเป็นตาแม่นคักตาน้อยพุ่นน่ะนั่ง อันทักยากอยู่ สาธุเด้อสามโตตรงเด้องวดนี้เด้อสามโตตรงเด้อ สาธุทาแป้งทาแป้ง แม่นเด้อแม่นแม่นเด้อปู่เอ้ย
เห็นท่านเห็นท่านเห็นท่านเห็นไม่อ่านท่านเห็น
แม่นเห็นไปเห็นไป หมู่ท่านเห็นเอาอีกเอาอีก แม่นเด้อแม่นแม่นเด้อ
แม่นเด้อหมดนี่เด้อ เห็นไปเห็นไป
เห็นไป เห็นไปเห็นไปเบิ่งซอยกันเด้อเบิ่งซอยกันเด้อ เห็นบ่เด้อ
องค์นี้คือเทียงที่ลี่อยู่เห็นแล้ว
โอ้ยข่อยก็เห็นข่อยก็เห็น
เห็นคือกันเอาข่อยก็เห็นเอาเอา มันของแท้
เห็นแล้วมาเมียมาเมียเห็นแล้ว
เอาเอาเอา
โอ้ยข่อยสิไปเอาคักๆเด้อเด้อแม่ป้างวดนี้
อ่ะเอามาเมียเห็นแล้วล่ะข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้ว
เอาอันนี้เขาบ่เอาไว้เพิ่นบอก
เอาไว้เพิ่นซะเอาไว้เพิ่นซะเอาไป
เอาไว้เพิ่นซะ
เอาไว้เพิ่นซะเบิ่งเบิ่งข่อยสิปกพระพุทธรูปข่อยย่านฝนตก
แป้งก็ให้เลยเด้อนี่แป้งก็ให้เอา
เบิ่งเบิ่งข่อยสิ
เอาแม่นๆเด้อให้เบิดเลยนี่ ให้ฮอดขันคุณเอา
เพิ่นบ่มีหลังคาเพิ่นบ่มีหลังคาเบิ่งเบิ่งข่อยเพิ่นบ่มีหลังคา
ว้ายเอานี่ใส่
เอาคุ้ม
สร้างบ่เหม็นตายมันแต่คนขี่ไปไหนกันมาเอาเลขบ่จักบ่ว่าคนจักเอาอิหยังมาปกหัวกูไว้นำ <laughs> โอ้ย พุ่น เต็มอยู่ ทั้งคกทั้งบกฮวง ทั้งปลาแดกกีฬาต้นโอ้ยเอากันนะได้เลขแล้วลืมฮอดแนวนี้ นี่อันมีฮอดแป้ง เอาแป้งทากูแล้วบ่เอาไปนำ